ตั้งครรภ์ได้36สัปดาห์แล้วเด็กยังเป็นท่าก้นมีอาการปวดหน่วงบางครั้งมีวิธีป้องกันไม่ให้เจ็บครรภ์คลอดหรือน้ำเดินก่อนวันนัดผ่าคลอดที่38ไหม และถ้าหากอยู่ไกลโรงพยาบาลควรเตรียมตัวอย่างไรบ้างหากน้ำเดินนะคะก็ อันแรกเลยก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าในกรณีที่คุณแม่นะคะอายุครรภ์ตอนนี้คือ36สัปดาห์แล้วเด็กยังเป็นท่าก้นเนี่ยแปลว่าเด็กไม่กลับหัวอยู่แล้วก็จำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัดคลอดอันนี้คือถูกต้องแล้วนะคะแต่การนัดผ่าตัดคลอดโดยที่ไม่เจ็บครรภ์ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเราจะผ่าตัดคลอดส่วนใหญ่จะเริ่มต้นที่38สัปดาห์เพื่อให้เราแบบมั่นใจว่าอย่างน้อยคือปอดของเด็กอ่ะจะได้แข็งแรงนะคะก็คือเด็กครบกำหนดนั่นเองแต่ทีนี้ค่ะการที่เรานัดผ่าตัดคลอดที่38สัปดาห์ก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กจะไม่มีโอกาสเจ็บครรภ์คลอดก่อนบางท่านอาจจะเจ็บครรภ์ในช่วง37สัปดาห์หรือก่อน37สัปดาห์ด้วยซ้ำนะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูงเพราะฉะนั้นค่ะ ในคุณแม่ท่านไหนก็ตามที่อายุครรภ์ที่36สัปดาห์แล้วสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเตรียมก็คือเราจำเป็นจะต้องเตรียมของทุกอย่างที่คิดว่าจำเป็นจะต้องเอาไปโรงพยาบาลในวันคลอดอะค่ะเตรียมใส่ตะกร้าไว้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสมุดฝากครรภ์ของใช้ประจำตัวเครื่องปั๊มนม หรือแม้แต่ในเรื่องของเสื้อผ้าเด็กหรือว่าของใช้เด็กแรกเกิดที่เราคิดว่าจำเป็นจะต้องเอาไปโรงพยาบาลนะคะเตรียมใส่ตะกร้าไว้เลยแล้วทันทีที่มีอาการที่บ่งบอกว่าจะคลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการเจ็บครรภ์เรื่องของภาวะน้ำเดินหรือการที่มีมูกเลือดออกทางช่องคลอดเนี่ยเมื่อมีอาการปุ๊บหิ้วตะกร้าค่ะไปโรงพยาบาลทันทีและฉุกเฉินด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราจะต้องไม่ให้เกิดภาวะน้ำเดินก่อนที่จะไปถึงโรงพยาบาลเพราะว่าเรากลัวภาวะสายสะดือย้อยเนาะในกรณีที่เด็กไม่กลับหัวนะคะแต่ว่านะคะโดยปกติค่ะก่อนที่ปากมดลูกจะเปิดจนถึงขั้นทำให้ปากมดลูกเปิดแล้วสายสะดือย้อยออกมาได้เนี่ยส่วนใหญ่ปากมดลูกจะเปิดประมาณสัก2เซนขึ้นไปนะคะก่อนที่ปากมดลูกจะเปิดถึง2เซนนะคะคุณแม่มักจะมีอาการ ท้องปั้นน่ะเขาเรียกว่ามีอาการแข็งตัวของมดลูกขั้นต่ำนะขั้นต่ำ4ชั่วโมง ขั้นต่ำ4ชั่วโมงค่ะเพราะฉะนั้นอาการที่จำเป็นจะต้องสังเกตให้มากที่สุดเลยก็คือเรื่องของการแข็งตัวของมดลูกนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการแข็งตัวของมดลูกแบบสม่ำเสมอคือทุกๆ3 ถึง 5 นาที ต่อเนื่องตั้งแต่ 2 ชั่วโมงขึ้นไป อันนี้แปลว่าเข้าสู่ระยะเจ็บครรภ์คลอดแล้ว เพียงแต่ปากมดลูกอาจจะยังไม่เปิด ทีนี้ในกรณีที่คุณแม่ไม่ใช่คนที่จะรอคลอดเอง คุณแม่ไปโรงพยาบาลก่อนปากมดลูกเปิดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ให้เกิดภาวะปากมดลูกเปิดหรือน้ำเดิน ก่อนที่เราจะถึงโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ แล้วหมอเชื่อว่านะคะ ในเรื่องของการเดินทางจากที่พักไปโรงพยาบาลส่วนใหญ่แล้วสามารถที่จะไปถึงได้ภายใน 2 ชั่วโมงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสังเกตอาการได้ดีนะคะ เริ่มสังเกตว่ามีอาการท้องแข็งถี่สม่ำเสมอต่อเนื่องสัก 2 ชั่วโมงขึ้นไป แล้วเรารีบเก็บของเดินทางเนี่ย ยังไงเราไปถึงโรงพยาบาลก่อนที่จะครบ 4 ชั่วโมงอยู่แล้ว พอไปถึงได้รับการตรวจยืนยันว่าเรามีอาการเจ็บครรภ์คลอด เราก็จะได้รับการผ่าตัดคลอดฉุกเฉินอย่างทันท่วงทีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอาการที่สังเกตก็จะประมาณนี้นะคะ แต่เอาเป็นว่าหมอส่งกำลังใจให้ไม่ให้เกิดอาการแบบนี้ก็แล้วกันนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวหมอก็อยากจะให้น้องนะคะ คลอดในอายุครรภ์ที่ 38 สัปดาห์เนี่ย ก็น่าจะปลอดภัยที่สุดสำหรับเด็กด้วยนะคะ แต่ว่า อย่างที่บอกค่ะ เรื่องพวกนี้บางครั้งเราก็บังคับไม่ได้ เอาเป็นว่าถ้าเป็นเรื่องของการเจ็บครรภ์คลอดตามธรรมชาติ ในอายุครรภ์ตั้งแต่ 36 สัปดาห์ขึ้นไป ส่วนใหญ่แล้วเมื่อคลอดออกมาเด็กมักจะมีสุขภาพค่อนข้างแข็งแรงค่ะ ยังไงก็ขอให้คุณแม่นะคะ เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมของนะคะ เราก็สังเกตอาการให้ดี ถ้ามีอะไรผิดปกติก็รีบไปโรงพยาบาลฉุกเฉินได้เลยค่ะ ส่งกำลังใจให้แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งคุณแม่แล้วก็น้องเลยค่ะ